นั่งรถไฟไปเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่อุดรธานี 30 ปีมาลีลายสือนำโดยอาจารย์ไข่มาลีหัวหน้าพี่นิดลายสือกับอีกหลายวงดนตรีในพื้นที่กว่า 50 ที่ห้วยเกิ้งอุดรในวันที่ 29 พฤศจิกายนเราก็จะเริ่มต้นกันที่สถานีรถไฟอุดรธานีนะทุกคนรถไฟที่ไปห้วยเกิ้งเนี่ยก็ออกบ่ายโมง40ส่วนตั๋วเนี่ยก็คนละ10นะเพื่อนๆแต่เราก็มาก่อนเวลานะมาเดินถ่ายรูปเล่นก็ได้มีการปรับปรุงไปเมื่อปี 2541 โดยหลวงตามหาบัวแต่ก็ยังคงความคลาสสิกเอาไว้ด้านในก็จะมีตาช่างโบราณที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนพี่ๆตากล้องเมืองอุดรก็มาหาล้อถ่ายรูปเล่นเท่ๆถ่ายรูปเล่นเสร็จรถไฟก็มาพอดีขึ้นไปนะก็นั่งเลือกได้เลยตามใจชอบก็จะใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงระหว่างทางเนี่ยก็จะเจอวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเจอธรรมชาติเหล่าสัตว์น้อยใหญ่หิวก็จะมีพี่ๆคอยมาบอกเอาไก่ย่างบ่จ้าไก่ย่างบ่จ้าแล้วก็ได้พบมิตรภาพระหว่างทางกับพี่ๆน้องๆที่ร่วมขบวนไปด้วยกันคุยกันใครเผลอหลับก็ระวังเตลิดสถานีห้วยเกิ้งต้องคอยดูป้ายดีๆนะเพราะเขาจะไม่ได้ประกาศลงมาแล้วก็ bye bye มิตรภาพระหว่างทาง
ถึงแล้วสถานีห้วยเกิ้ง
พอถึงแล้วเนี่ยก็ข้ามทางรถไฟไปนิดหน่อยกับต้นไม้ใหญ่ที่ดอกไม้กำลังผลิบานสวยสะพรั่งเลยทุกคนวันที่ 29 พฤศจิกายนเนี่ยก็จะมีจุดจอดรถที่จะคอยพาเราไปคอนเสิร์ตคนละ 20ส่วนถ้าใครจะแวะเที่ยวตามจุดต่างๆก็สามารถคุยกับแม่ๆเขาได้ที่แรกเลยที่เราไปเจอก็คือบ้านเก่าค่ะอยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟเลยนะเพื่อนๆคลาสสิกวินเทจมาถ่ายรูปเล่นกันเพลินๆเสร็จก็แวะคาเฟ่คุณยายเจ้าตัวดำเหมียวเหมียวคอยต้อนรับคาเฟ่นี้ก็เปิดมานานแล้ว 50 ปี ตอนนี้ยายก็ 79 ขวบแล้วคุณยายโต้คนแถวนี้รู้จักกันดี
ร้านเก่าแก่เปิดมานาน
โตเฮียงห้วยเกิ้งก็เป็น signature ของห้วยเกิ้ง เวลาเราเล่นกีฬาจะแวะมาเซ็นไว้ก่อน
แล้วแม่ๆเนี่ยก็พาขับรถไปกันต่อสักการะศาลเจ้าพ่อพิมูล
เจ้าพ่อพิมูลที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของทุกคน
แม่เพิ่นก็เล่าให้ฟังว่าถ้าใครมีเรื่องทุกข์ใจยากลำบากขอพรกับท่านก็จะสำเร็จสมหวังแล้วไปกันต่อผ่านสถานที่ต่างๆคุณแม่ก็จะคอยเล่าประวัติตามสถานที่นั้นๆนะอย่างเช่นโรงพยาบาลห้วยเกิ้งโรงพยาบาลชุมชนแห่งแรกแห่งเดียวที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวห้วยเกิ้ง
บ้านเพิ่นมีที่มีทางแล้วเพิ่นก็บริจาค
วันงานมีนวดแผนไทยของโรงพยาบาลด้วยนะแล้วถ้าใครพกแก้วกับถุงผ้ามาเองโพสต์รูปติดแฮชแท็กตามนี้ลงทะเบียนร่วมงานกับทททก็รับไปเลยข้าวจี่ห้วยเกิ้งกับเครื่องดื่มเอาแก้วมาใส่ไปได้เลย
ข้าวจี้ข้าวไหม้จ้าแซ่บ
แล้ววันงานเนี่ยก็จะมีอาหารมาหลากหลายเลย
ข้าวจี้ห้วยเกิ้ง ต้อนรับลูกหลาน
แล้วระหว่างทางไปคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะเจอวิวแบบสวยมากและนี่ก็คือแหลมห้วยเกิ้งกับวิวสะพานรางรถไฟแล้วอยู่แถวเนี้ยก็จะมีน้อนๆมาคอยวิ่งเล่นต้อนรับมาเรียกเราให้วิ่งตามนี่เลยเคี้ยวหมับหมับตัวตึงย่านห้วยเกิ้งทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้
ที่เตรียมไว้สำหรับเซตงาน 50 ไร่ครับโซนจอดรถ โซนพื้นที่กิจกรรม โซนพื้นที่แคมปิ้งครับยังมี local food แล้วก็จะมีพื้นที่กางเต็นท์ฟรีครับ พื้นที่ตรงนี้ของเราก็จะเป็น Lady Zone ครับ ไม่ต้องห่วง เราจะมีทีมรักษาความปลอดภัยดูแลสโลแกนของงานก็นั่งรถไฟไปฟังเพลงครับ อยากให้มาชื่นชมเรื่องของสถานีคลาสสิกที่ชื่อว่าสถานีห้วยเกิ้ง
ร้องเพลงเย้ยยัวยาวจันทรา
นี่เจอกันที่คอนเสิร์ต 30 ปีมาลีลายสือ
นั่งรถไฟไปฟังเพลงห้วยเกิ้ง Station
แม่ไปเด้อ
เสียงละมานพันผ่านลมหนาว ปลุกสองหนุ่มสาวตื่นจากหลับฝัน